แม้ตัวตัวเองอ่ะเรายังควบคุมตัวเองไม่ได้อย่างใจเราทุกเรื่องภาษาอะไรเราจะไปควบคุมคนอื่น ควบคุมบิดามารดาเราเหรอควบคุม คู่รักสามีภรรยาเราเหรอควบคุมลูกเราเหรอควบคุมพนักงานเหรอ ควบคุมเจ้านายเหรอควบคุมมวลชนเหรอ มันก็อยู่ได้ชั่วครั้งชั่วคราวบางเวลา สุดท้าย พระพุทธองค์บอกว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแต่ละคนเขาก็มีกรรมเขาก็มีบารมีมีสติปัญญาแล้วก็มีกิเลสตัณหาควบคู่กันมาของเขาไง นั่นคือเมื่อเราอายุมากขึ้นเราถึงเริ่มเข้าใจว่าลูกพ่อแม่เดียวกันยังนิสัยไม่เหมือนกันเลย เออมันเหนือไปกว่าพันธุกรรมอีก ก็คือกฎแห่งกรรม เพราะถ้าพันธุกรรมอย่างเดียวลูกพ่อแม่เดียวกันมันก็น่าจะมีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกันแม้แต่คู่แฝด เขาก็ไม่ได้คิดตรงกันทุกเรื่องทุกเวลาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดชาติเมื่อไหร่ เห็นไหมครับ